สลามอะลัยกุมครับสวสวัสดีครับ ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านทุกคนนะครับ ที่ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วันนี้มาเจอกับ Aduenan Vtg นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำมีด มีดบีโดสามดาวนะครับ เป็นมีดพร้านะครับ วันนี้มาแนะนำมีดพร้าบีโดสามดาวนะครับ เป็นงานมาเลเซียนะครับ งานแท้นะครับบีโดสามดาวนะครับบีโดที่โด่งดังมาก ๆ เลยนะครับ นี่ที่เรามารีวิวนี่ขนาดใบมีดสิบสามนิ้วนะครับ แล้วก็สัน แล้วก็สันหนาห้ามิล แล้วก็ปลายปลายก็สี่มิลนะครับ ก็บีโดสามดาวนะครับสัญลักษณ์ชัดเจนนะครับ ใบมีดกว้าง สอง สองจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็สันหนาห้ามิลนะครับ ที่ด้ามๆนะครับ ที่ก็ปลายปลายก็ประมาณสี่มิลกว่านะครับ นี่นะครับเป็นงานมาเลเซียนะครับบิโดนะครับ งานแท้นะครับ ใบมีดทำทำจากเหล็กแหนบนะครับ ในประเทศมาเลเซียก็จะมีขึ้นชื่อในเรื่องของเหล็กนะครับ เหล็กทำมีด เกี่ยวกับเหล็กทำมีดมีดพกมีดพร้าแบบนี้นะครับ เพราะมาเลเซียก็เคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศฝรั่งนะครับ อังกฤษนะครับ เขาก็เลยเอาเทคโนโลยีจากนั้นนะครับ มาทำเกี่ยวกับมีดพกมีดอะไรเขาก็ได้มาจากนั้นนะครับ ก็เลยประเทศของเขาก็เลยมีผลิตภัณฑ์แบบนี้ที่ดีนะครับ อย่างเช่นมีดพก เรื่องมีดเรื่องการใช้เหล็กแบบนี้มันก็ก็ได้จากต่างประเทศนะครับ สมัยสมัยที่ปกครองมาเลเซียสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นมีดบิดอนะครับบิดอนะครับ เป็นงานมาเลเซียนะครับบิดอมันมีมันจะมีสองอย่างนะครับบิดอดับไขว้แล้วก็บิดอสามดาวนี่เป็นบิดอสามดาวนะครับ เล่มนี้ขนาดใบมีดสิบสามนิ้วนะครับ ขนาดใบมีดสิบสามนิ้วนะครับ ใบมีดกว้าง กว้าง สองจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามก็สี่นิ้วกว่านิดๆนะครับ รวมก็รวมเป็นรวมยาวใบมีดพร้านะครับ ก็สิบเจ็ดนิ้วรวมด้ามนะครับ นี่นะครับเป็นงานมาเลเซียนะครับ ดูเหล็กก็ก็เหล็กดีนะครับ หนักนะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นบีโดสามดาวงานมาเลเซียนะครับ แล้วก็ที่ ที่แหลมๆนี่ก็จะเป็นสีแบบแววๆนะครับ มันบ่งบอกถึงคุณภาพของมีดนะครับว่าเป็นสินค้าดีนะครับคมนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับที่เบอร์เบอร์ผมนะครับ เบอร์ผมก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สาม สอง หก แปด นะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ แอดไลน์ที่เบอร์เลยนะครับ ไม่ต้องแอดไลน์ไปที่อื่นเลยนะครับแอดไลน์ที่เบอร์เลยก็จะขึ้นที่ไลน์เลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางไลน์มาได้มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะ ตั้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับบีโดสามดาวนะครับโลโก้ชัดเจนนะครับ บีโดสามดาวนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ ของมาเลเซียนะครับ ใครสนใจมีดพร้า จะทำเกี่ยวกับทำสวน ใครถนัดแบบใช้มีดพร้าเช่นป่าเขาแบบนี้ทางชันไม่สามารถไม่สามารถใช้เครื่องตัดหญ้าได้ก็ใช้มีดพร้าก็เล่มนี้เลยนะครับ เป็นบีโดสามดาวนะครับ นี่นะครับใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับสินค้ามีนะครับมีพร้อมส่งนะครับ แล้วก็มีเก็บปลายทางด้วยนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยบีโดบีโดสามดาว นี่นะครับ ทำจากเหล็กแหนบนะครับ รุ่นนี้ก็จะมานานๆครั้งนะครับ รีบๆจับจองเป็นเจ้าของนะครับเดี๋ยวของหมดนะครับ ของมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ของมีมานานๆครั้งนะครับ ใครเล่นมีดนะครับมีดพร้านะครับ เพราะ เพราะมาเลเซียเขาจะโด่งดังในเรื่องของ การใช้เหล็กแบบนี้นะครับเพราะเขาเป็นเมืองขึ้นของมาของอังกฤษมาก่อนนะครับนี่นะครับสามดาวนะครับตอกชัดเจนเลยนะครับบีดอ สามดาวนะครับ ตอกชัดเจนเลยนะครับเป็นงานมาเลเซียนะครับ ทำจากเหล็กแหนบนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับ มีเก็บปลายทางด้วยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับที่เบอร์โทรผมนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม สาม สอง หก แปด นะครับ ติดต่อมาที่ บังนันนะครับ ครับรีบๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ของ ของก็มีพร้อมส่งนะครับ มีดสวยเลยนะครับจับกระชับมือดีนะครับ ใช้เหล็กแหนบอย่างดีนะครับ ตัวนี้ ใช้เหล็กเยอะนะครับค่อนข้างหนักนะครับ ใบมีดยาวสิบสามนิ้วนะครับ บ้องก็สี่นิ้วสี่นิ้วนะครับ บ้องสี่นิ้วกว่ารวมเป็นสิบเจ็ดนิ้วนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งครับ ครับฝากกด ติดตามช่องเราด้วยนะครับ ครับสำหรับเราก็เรื่องมีดก็ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ วัสสลามครับ